เอายังรอฟังยัง รอฟังยัง รอฟังยัง โอเค อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมชี้แจงตรงนี้เลยเนาะหลังจากที่แบบเราจะพูดรอบเดียวสั้นๆนะครับ แจ็คติดต่อมาแล้วนะครับติดต่อมาแล้วก็ แจ้งว่า ก็เคลียร์ ลงตัวแล้วแหละก็คือขอโทษพี่เปานั่นแหละขอโทษพี่เปาด้วยแล้วก็ ขอโทษทุกอย่างด้วยนะครับที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ พี่เองก็คือต่างฝ่ายต่างขอโทษนะครับเพราะว่า เราเองก็ต้องแบบ
พี่ชาย
ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้มึงไปไหนเนี่ย
พี่จะไปไหน
เดี๋ยวพี่ขอเหม่อแป๊บนึงขอชี้แจงเรื่องน้องชายพี่ก่อนแป๊บนึงของไอ้เรื่องแจ็คก่อนแป๊บนึง
ไม่อันนี้ stream เหรอ
stream ดิ stream
อ๋อโอเค
แล้วมึงทำอะไรอยู่
stream นี่พี่
กูรู้แล้วไอ้สัตว์มึงก็ทำอะไรอยู่ไอ้ควาย
<laughs> ก็ขี่มารับพี่นี่ไง
อ๋อโอเค
ผมเตรียมของอยู่เออไป
เดี๋ยวไปเตรียมด้วยกันเดี๋ยวแป๊บนึงขอเหม่อแป๊บเดี๋ยว
โอเค ได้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 
5 ที
ได้ได้
โทษที
โชว์บัตรประชาชนโอเคไป โอเค
โอเคน้องแป๊บนึง ก็เรื่องแจ็คกี้ก็มีการติดต่อมานะครับเพราะว่าวันนี้น้องมาขอโทษเรียบร้อยแล้วที่สาขานะครับที่สาขา รังสิตนะที่สาขารังสิตก็หลังจากที่ไลฟ์กับเอ็ดวินนั่นแหละน้องก็ติดต่อมา ขอโทษนะครับแล้วก็เคลียร์ใจกันก็ขอโทษขอโพยกันไป ก็ น้องก็ขอโทษแบบก็เต็มที่ก็สมมติว่าก็คือเคลียร์ใจกันก็คือไม่ได้มีโทษ โกรธเคืองอะไรกันนะครับต่างฝ่ายก็ต่างขอโทษพี่เปาก็ขอโทษน้องก็ขอโทษก็ ทุกอย่างก็จบออกมาด้วยดี 100% นะครับผมแจ้งอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อย 100% นะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหาขึ้นมาตามหลังแต่อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมเองก็ น้องมาขอโทษแบบเขาก็มาเคลียร์มาขอโทษมาอะไรอย่างนี้แหละแต่ผมก็จะบอกว่า ไม่มีปัญหาผมเองผมให้อภัยตรงจุดตรงนี้นะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วต่างฝ่ายก็ต่างที่จะ ขอโทษกันไปนะครับก็คือนั่นแหละ จะได้สบายใจกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเองก็อยากให้น้องโชคดีแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเราก็คงแบบเราคงได้พบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเราก็ คือ อนาคตมันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็บอกไปแล้วว่ามันก็แบบ คือพี่ปอก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรอะนะ ก็เสียใจเหมือนกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องนะครับ น้องเองก็ รู้สึกผิด นะครับก็อย่างที่เขาบอกแหละแต่เขาเป็นคนที่ คุยไม่เก่งนะครับผมแจ้งอย่างนี้ก่อนแบบเคลียร์ไม่เป็นอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่วันนี้ฟังจากน้องแล้ว คือฟังโดยที่ไม่ stream อะนะไม่ได้ stream ไม่ได้ stream ไม่ได้อัดเสียงนะครับดังนั้นเนี่ย พูดกันแบบใจๆกันอะว่ากันเถอะ ก็ น้องมาขอโทษแบบจากใจจริงนะครับพี่เองก็ไม่ได้ติดใจอะไร ในหลายๆเรื่องพี่เปาเองก็ ขอโทษน้องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พี่ก็จะบอกว่า ก็คงไม่มี I have CPU ในแจ็คกี้แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ย แจ็คก็เข้าใจนะครับแจ็คก็เข้าใจพี่เปา ว่าจะไม่มีพี่เปาแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเงินเรื่องเงินบางคนเนี่ย เรื่องเงินนะครับ 40,000 นะผมแจ้งอย่างนี้ก่อนเรื่องเงิน 40,000 กับเงินค่า iPhone นะครับที่น้องได้ ไปแล้วก็คืนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คืนเงินเรียบร้อยแล้วตามนี้นะตามรูปตามนี้นะ ตามรูปตามนี้ นะครับก็คืนเงินเรียบร้อยแล้ว 89,900 88,900 น้องก็คืนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความสบายใจคือตอนแรกพี่ก็จะไม่เอาหรอก แต่เพิ่งโอนมานี่ไง6 โมงนี่ไง ก็เคลียร์นะครับเคลียร์ 88,900 ตรงนี้ อันนี้ชื่อพี่เองคงไม่ต้องปิดอะไรนะครับก็คือพีระดลนั่นแหละชื่อพี่เปา นะครับดังนั้นก็ เราก็น้องก็ บอกว่า ก็อย่างที่บอกแหละว่าต่อไปนี้นะครับตัวพี่เองก็ สัญญาใจกันนะครับตัวแชทเองด้วยนะก็ต้องสัญญาใจกันพี่เองก็จะไม่พูดถึงแจ็คอีกแล้วหมายความว่าในด้านและดีและไม่ดี พูดผิดสิ ในด้านแบบเรื่องการล้อเลียนหรือว่าการ พูดถึงเรื่องเงิน 40,000 หรือว่า iPhone หรืออะไรเงี้ยเราคงไม่พูดถึงกันแล้วเพราะว่าตอนนี้แจ็คได้คืนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไหมดังนั้นเนี่ย พี่เปาจะไม่เล่นอีกแล้วไม่แซวอีกแล้วไม่อะไรอีกแล้ว นะครับ โอเคไหมพี่น้องคืนเงินให้พี่เปาแล้วนะครับน้องคืนเงินให้พี่เปาหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอโทษขอโพยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่เปาให้อภัยไหมพี่เปาให้อภัยอยู่แล้วพี่เปาไม่ได้โกรธ นะครับพี่เปาไม่ได้โกรธอะไร แล้วก็ ไม่ได้โกรธแล้วก็ให้อภัยน้องเสมอแล้วก็ แนะนำน้องไปเยอะนะครับสอนน้องไปเยอะ ก็แนะนำน้องสอนน้องไปเยอะบางอย่างบางครั้งน้องตัวน้องเองก็ยอมรับว่าบางครั้งที่เขาไม่ได้คิดเยอะเกินไปบางครั้งที่เขาคิดน้อยเกินไปเขาก็ยอมรับ และ ยอมรับ ทุกเรื่องแหละที่แบบบางทีแบบอาจจะแบบกับพี่เปาเกินไป อะไรอย่างนี้เกินไปก็ขอโทษนะครับน้องก็สำนึกผิดนะครับอันนี้ผมพูดเลยนะน้องก็สำนึกผิดคือต่างคนต่างขอโทษ พี่เองก็ขอโทษที่แบบ ไปพูดอะไรไม่ดีกับน้องอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยขอโทษ อยู่แล้วนะครับ แจ็คเองก็ขอโทษแล้วก็สำนึกผิด แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอ สภาพจิตใจให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วจะกลับมา stream อีก แต่เรื่องสปอน ไม่มีแล้วนะครับจะไม่มี I have CPU ในช่องแจ็คกี้แล้วนะครับก็คือคุยกันลงตัวแล้วล่ะ นะครับจะไม่มี I have CPU ในช่องแจ็คกี้แล้ว แล้วก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือเคลียร์ใจกันนั่นแหละอย่าเรียกว่าเคลียร์เลยเรียกแบบ ทำความเข้าใจกันดีกว่าพี่เองก็ต้องแถลงด้วยนะครับเพื่อให้น้องมันสบายใจ เพราะว่า ต่อไปเดี๋ยวก็น้องก็ต้องไปเคลียร์กับน้องก็เคลียร์กับทางฝั่งเอ็ดวินแล้วสั่งทางวอตแล้ว เขาไม่ติดใจอะไรนะครับ แล้วก็ เขาไม่ติดใจอะไรนะอาเฉินอะไรพี่เคลียร์หมดละแล้วก็เรื่อง S เรื่องพี่เรื่องลุงแม็กก็เดี๋ยวให้ ลุงแม็กก็คุยเองนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องภายในเขาแหละ นะครับแล้วก็ เรื่องพี่เปาก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับน้องเพิ่งอายุ23ครับเขาก็ยอมรับว่าบางครั้งเขาไม่ได้คิดอะไรที่มันลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น นะครับ เขาไม่ได้คิดอะไรที่มันลึกซึ้งขนาดนั้นก็เลย อาจจะทำอะไรโดยที่ไม่คิดไปนะครับ อาจจะทำอะไรที่ไม่คิดไปเขาขอโทษด้วยอันนี้เขาขอโทษพี่เปาเลยโดยตรงหรือว่า วาจาอะไรที่เขาแสดงออกมานะครับ อาจจะเห็นว่ามันไม่เหมาะสม นะครับเขาก็ขอโทษพี่เปาที่จริงแล้วเรื่อง iPhone กับเรื่องเงิน 40,000 เนี่ยพี่จะไม่เอาแล้วพี่ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หยุดแล้วเหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างขอโทษไปแล้วใช่ป่ะแต่ว่าน้องก็ยืนยันว่าไม่เป็นไรพี่เปา เดี๋ยว พี่เอาคืนไปดังนั้นที่เราเห็นตอนนี้คือ 88,900 เนี่ย จะเป็นเงินที่ น้องเนี่ย คืนมาแล้วนะครับน้องเขาคืนมาแล้ว น้องเขาคืนมาแล้วก็คือเงิน 40,000 ที่เป็นค่าอะไรนะค่าเดิมพัน กับค่า iPhone นะครับ ดังนั้น อย่างที่พี่บอกแหละ พี่เองก็ ใจมาใจกลับอยู่แล้วอ่ะในเมื่อน้องเขาเคลียร์พี่ก็เคลียร์น้องเขาโอเคพี่ก็โอเคดังนั้น จะไม่มีการ ล้อไม่มีการพูดถึงแจ็คในทางที่ไม่ดีอีก นะครับอันนี้พี่เปาพูดเลยนะพี่สัญญาตัวเองเรียบร้อยแล้วจะไม่มีการแซะ จะไม่มีล้ออีกหรือว่าใครจะล้อใครจะแซะ มาถึงพี่ พี่จะไม่พูดถึงอีกพี่จะไม่เล่นด้วยอีกแล้วพี่แจ้งก่อนนะอันนี้คือไปถึงตัวพี่เองนะ พอแล้วนะครับ พอแล้ว รวมถึงทุกคนด้วยนะน้องเขาแจ็คเขาคืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับทัวลุงลีดี ทัวลุงลีดีวายหรือใครก็ตามแต่ JK หรือก็ตามแต่พี่เปาชี้แจงตรงนี้แล้วนี่คือยอดเงินที่โอนเข้าแล้ว 88,900 นะครับแล้วก็ ให้น้องเขาก็บอกพี่ว่าเขาก็จะกลับตัวกลับใจ ปรับปรุงนิสัยใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพียงก็สอนไปเยอะคุยกันไปชั่วโมงคุยกันเยอะชั่วโมงครึ่งน่ะ ชั่วโมงครึ่งอ่ะ คุยกันเยอะน้องก็บอกว่าน้องจะปรับปรุงตัวปรับปรุงนิสัยใหม่พี่บอกได้พี่มีปัญหาก็ขอให้น้องเดินทางแบบโชคดีนะครับ ส่วน จะเป็นยังไงอันนี้ต้องแล้วแต่ตัวน้องเขา พอพี่สอนไปหมดแล้วนะพี่สอนแจ็คหมดแล้วนะครับสอนหมดเปลือกเลยคือสอนชีวิต OC เลยคือน้องเนี่ยอาจจะแบบยังที่บอกแหละว่า อาจจะยังคิดบางอย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่บอกน้องว่า ถ้า บางทีบางอย่างอ่ะมันมีพี่อยู่อย่างเงี้ยแบบถ้าติดต่อพี่ทุกอย่างมันก็จบแล้วอะไรเงี้ยมันคุยกันง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่ว่าบางทีน้องเนี่ยเลือกที่จะแบบแก้ปัญหาด้วยตัวเองเพราะว่าเป็นคนที่ชอบคิดอะไรเองคนเดียว นะครับ คือแจ็คเนี่ย อาจจะ ก็มีถูกก็ถูกครับอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ชีวิต OC ด้วยอันนี้เท่าที่พี่ดูนะ บางครั้งเนี่ย คำพูดคำจาเนี่ย อาจจะเรียงไม่ถูก ถูกต้องอย่างเช่น พี่ก็ถามตรงๆนะว่าเรื่องไม้อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าพี่เปามาแก้ได้ทุกเมื่อเนี่ย มันโลกอันเนี้ยเขาก็ยอมรับว่ามันโลก หรือว่า บางครั้งคำขอโทษที่ดูอาจจะไม่จริงใจอ่ะ ก็อาจจะ เกิดจากความโลกเกิดจากความตื่นเต้นเป็นหลักผมแจ้งอย่างนี้แล้วกันที่ผมพูดแบบพี่พูดกลางๆหมดแล้วนะ แล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ ใช้คำพูดไม่เป็นใช่ถูกต้อง แล้วก็อาจจะ หลงระเริงกับเรื่องในเกมหรือว่าเรื่อง performance มากเกินไปอันนี้พี่พูดตรงๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือเคลียร์จบละน้องเขาก็บอกว่าเราคุยกันให้จบดีกว่าน้องก็บอกว่าน้องก็จะ ปรับปรุงนะครับปรับปรุงให้ดีขึ้นปรับนิสัยปรับตัวให้ดีขึ้น stream เมื่อไหร่อันนี้พี่ยังไม่รู้ลงเมืองไหนอันนี้พี่ไม่รู้ แต่เราก็คอยดูกันละกันแล้วก็ ฝากให้กำลังใจ แจ็คกี้ด้วยละกันครับนี่คือพูดที่เป็นกลางที่สุดละแต่ว่าพี่เปาในฐานะ คนที่ร่วมงานด้วยคนหนึ่งหรือในฐานะพี่คนหนึ่งก็ได้อะ ในฐานะพี่คนหนึ่งก็ได้ พี่เองก็ให้คำแนะนำไปหมดแล้ว แล้วพี่เปากับแจ็คก็คงไม่ได้มีอะไรกันแล้วเพราะว่าวันนี้ เคลียร์ใจกันแล้ว นะครับพี่เองก็ให้อภัยน้องนะครับพี่เองก็ให้อภัยน้องไม่ได้โกรธ ต่างคนต่างไหว้กันต่างคนต่างจับมือกันอะไรเงี้ยไม่ได้โกรธนะครับ น้องโอนเงินคืนมาแล้วนะครับ ให้กำลังใจน้องแล้วก็สอนน้อง แต่เขาคงไม่ได้ร่วมงานกันแล้วนะครับเขาคงไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว ประมาณนั้น นะครับ โอเคไหม ทุกคนก็คงเข้าใจพี่เปาตรงนี้ นะครับ เรียบร้อยวันนี้ก็ เคลียร์ให้แจ็คแล้วนะครับก็ น้องเขาก็บอกว่าอยากให้เคลียร์ให้หน่อยก็ไม่ใช่เคลียร์ให้หน่อยหรอกก็คือพี่เองก็จะเคลียร์ให้น้องก็จะได้สบายใจ จะได้มีกำลังใจกลับมา stream ต่อ อย่างน้อยมันก็ เป็นทางเดียวเป็นแบบน้องมันก็อยากจะกลับมา stream ต่อแหละเพราะ stream ก็คือความสุขของน้องอะแหละนะหมายถึงว่าแจ็คอะนะ ผิดพลาดก็ว่ากันไปผิดพลาดก็แก้ไขกันไปอะไรประมาณนี้ อย่าไป ไม่รู้สิพี่ไม่ใช่ว่าพี่ได้เงินคืนแล้วนิสัยพี่เปลี่ยนนะไม่ใช่นะแชท เงินแค่ 80,000 กว่าบาทมันไม่ใช่ทำให้พี่เปารู้สึกดีขึ้นนะเข้าใจพี่เปาไหม เข้าใจพี่เปาไหมคือพี่ไม่ได้มาว่าเงินมาแล้วนิสัยเปลี่ยนไม่ใช่นะไอสัตว์เงินแค่ 80,000 กว่าบาทเนี่ยเข้าใจปะ แต่ บางอย่างมันแสดงออกถึงความรับผิดชอบ เข้าใจยัง บางอย่างเนี่ยมันแสดงถึงความรับผิดชอบบางอย่างเนี่ยเขาตั้งใจที่มาขอโทษจริงๆโอเคไหม ถ้าเขาตั้งใจ ที่เขามาขอโทษจริงๆพี่ก็ยินดีที่จะ ให้อภัยน้องแล้วก็ คุยกันในฐานะพี่กับน้องแต่คงไม่ได้คุยกันในฐานะ คนร่วมงานกัน ประมาณนี้เขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ช้าหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เหมาะสมบ้างไม่เป็นไร เราให้อภัยกัน นะครับก็คือท็อปนั่นแหละแจ็คกับท็อปก็คนเดียวกันนั่นแหละ นะครับช้าหน่อยไม่เป็นไร ช้าบ้างไม่เป็นไรให้อภัยเดียวกันก็ถือว่าเป็นบทเรียนของน้อง แล้วก็ พี่ก็บอกเสมอว่า มีอะไรอ่ะบอกพี่แบบคุยกับพี่ได้พี่ไม่ว่าอะไร มีอะไรบอกพี่มีอะไร เล่าให้พี่ฟังก็ได้ ความจริงใจสัมผัสได้หรือไม่ได้มีแค่พี่เปาที่รู้ ใช่ ใช่ แต่น้องมันตั้งใจจริงๆวันนี้ แต่น้องมันตั้งใจจริงๆดังนั้น พี่คงพูดได้แค่ว่า ถ้าน้องมันกลับมาแล้ว ก็ฝากน้องด้วยละกัน ถ้าน้องมันกลับมาแล้วก็ฝากน้องด้วยละกันแต่พี่เองคงไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วอะไรอย่างนี้ เรื่องกลับแฟมก็ต้องลองให้ต้องคุยกับลุงแม็กนะครับพี่เองก็คงพูดได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับ พี่ไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงนะ แต่ถ้าน้องรับผิดชอบพี่ก็พร้อมให้อภัย นะครับประมาณนั้นเพราะว่าน้องติดต่อมานะครับ อาจจะมีคำพูดที่พี่กลับกอกไปบ้างหรือว่ากลับไปกลับมาบ้างแต่อย่างที่บอกแหละคนเรามันให้โอกาสกันได้ แล้วก็ไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำแล้วนะครับไม่ซ้ำแล้ว ไม่มีแล้วใครจะล้อล้อไปกูไม่ล้อใครจะว่าว่าไปกูไม่ว่า ใครจะแซวแซวไปกูไม่เล่นด้วยแล้วพอแล้วจบแล้วก็ถือว่า จบกันแค่นี้หมายความว่าแจ็คกับพี่เปาเนี่ย เรื่องล้อเรื่องแซะเนี่ยพี่เปาจะไม่ล้อแล้วจะไม่พูดถึงแล้วในเรื่องที่มันไม่ดี นะครับ ก็คือต่างคนต่างขอโทษกันไปจบโอเค เคลียร์ ตรงนี้แล้วพี่จะไม่ล้อแล้วพี่จะไม่พูดถึงแล้วพี่จะไม่แซวแล้วไม่อะไรแล้วก็คืออย่างที่พี่บอกแหละ มันไม่ใช่ได้คืนมาหรอกแต่มันคือได้ความรับผิดชอบแล้วก็น้องก็ขอโทษอย่างจริงใจ นะครับ น้องก็ขอโอกาสปรับตัวอะไรก็แล้วแต่น้องเพราะว่าสุดท้ายแล้วอาชีพที่น้องมีอย่างเดียวก็คือ stream พี่เองก็ อยากให้น้อง stream นะครับ <coughs> stream นะครับ พี่ก็บอกน้องอยู่เสมอว่า บางทีพี่ก็ ไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้เลยอะไรแบบนี้พี่เองเนี่ยไม่อยาก พี่เป็นคนที่ให้โอกาสคนนะครับพี่เองไม่ใช่คนที่ แบบ เราเคยให้มาตลอดแล้วเราไม่เคยฆ่าใครอ่ะใช้เข้าใจพี่เปาปะ อันนี้เป็นเรื่องที่อึดอัดพี่เปามากนะเราเคยให้โอกาสคนเราเคยช่วยคนตลอดแล้วเราไม่เคยฆ่าใคร อยู่ดีๆเรา เราไปฆ่าคนอื่น เราไปทำร้ายอาชีพคนอื่นพี่เองก็ รู้สึกไม่ดี นะครับ ก็เลยรู้สึกไม่ดีประมาณนั้นมากกว่า ก็เลยให้น้องมันก็บอกให้มันสู้ๆแหละจบไป ให้อภัยกันไปเคลียร์นะ ให้อภัยกันไป ว่ากันใหม่แต่ว่า พี่เปาก็ ไม่ได้ยุ่งกับแจ็คกี้แล้วนะครับ ก็คือ ไม่ได้ยุ่งแล้วคงไม่ได้ร่วมงานกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย I have CPU ก็จะไม่มีแจ็คกี้อยู่แล้วอันเนี้ยเข้าใจตรงกันก่อนนะ แต่ให้อภัยให้อภัย โกรธไหมไม่โกรธ ไม่เกลียด แต่คงไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว โอเคไหม อันนี้ชัวร์100%แล้วจะไม่แซะ ไม่แซะ ไม่ อะไรอะไม่แซะไม่แซวไม่อะไรอีกเลย แล้วทุกคนก็เลิกพูดได้แล้วเรื่องเงิน 40,000 กับเรื่อง iPhone เพราะว่าน้องเขา จ่ายหมดแล้ว นะครับจ่ายกลับมาหมดแล้วนะครับตามนี้นะพี่บริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับตามนี้และอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยและเข้าใจในตัวน้องด้วย นะครับจบคือจบนะครับจบคือจบนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่า ต้องรอดูน้องว่า น้องจะแก้ไขได้ไหมปรับปรุงตัวได้ไหม ก็ สิ่งเดียวที่พิสูจน์ได้คือ เวลานะครับเวลาและการกระทำเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ครับอันนี้ผมพูดเลยนะ ผมพูดเลยในฐานะที่ เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ สิ่งที่จะพิสูจน์ได้คือเวลานะครับ